สวัสดีค่ะ ในทุกๆวันมีผู้คนกำลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เป็นเรื่อง happening สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ รายการ Happening Maker จะพาคุณไปรู้จักกับผู้คนเหล่านั้น และสิ่งที่เขาทำค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเต้นร่วมสมัยที่ทำงานยาวต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปี สิ่งที่เขาทำบางคนมองว่าเป็นการอนุรักษ์ บางทีถูกมองว่าเป็นการทำลาย อะไรคือสิ่งที่เขาคิด อะไรคือสิ่งที่เขาทำ วันนี้เราจะได้รู้กันค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องตามไก่ไม่ตามขนบ การสร้างสรรค์ การแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยที่แตกต่างจากขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมค่ะ ตอนนี้ป้าหน่อยอยู่กับอาจารย์พิเชษฐกลั่นชื่นค่ะ อาจารย์เป็นนักเต้นร่วมสมัย
ครับ
โขนไหมคะ
ไม่โขนนะฮะผมเป็นนักเต้นร่วมสมัยครับ
ไม่โขน นักเต้นร่วมสมัย
ครับ
การที่เอาโขนมา
ฮะ
ดัดแปลง เพราะว่าอาจารย์นี่จบโขนมาโดยตรงใช่ไหมคะการที่เอามาดัดแปลงเป็นการเต้นโขนแบบร่วมสมัยนี่จริงๆมันต่างจากนักรำโขนทั่วๆไปยังไงอะคะ
ฮะ ครับ อ่าอืม โอเค จริงๆอย่างที่ผมบอกฮะเอ่อผมไม่ใช่นักเต้นโขนร่วมสมัย
เออ อันแรกเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่
ใช่แล้วผมก็ไม่ได้เอาสิ่งที่เป็นโขนมาใช้ในงานของผมด้วยฮะ
อ่า
จริงๆไม่ได้เกี่ยวกันเลยฮะคือถ้าเวลาเราพูดถึงเรื่องโขนเราต้องพูดถึงเรื่องรามเกียรติ์ถูกไหมฮะแต่จริงๆไม่ใช่ฮะผมไม่ได้เอาเรื่องรามเกียรติ์อะไรมาใช้ในงานเลยฮะอืมผมเพียงแค่
ค่ะ
ใช้ท่ามันเฉยๆครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับโขนนะ มันเป็นมันเป็นท่านาฏศิลป์นะเอามาใช้ในงานเท่านั้นเองฮะนี่คือสิ่งที่ผมทำ
อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรื่องของเปลือกของมันแก่นของมันอาจารย์เล่าให้ฟังอีกสักครั้งได้ไหมคะ
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคเปลือกของมันคืออย่างนี้นะฮะคืออะไรคือองค์ประกอบของของนาฏศิลป์ไทยดนตรีเสื้อผ้าฉากเห็นไหมฮะการแต่งหน้านี่คือองค์ประกอบหมดฮะนะฮะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แก่นแท้หรือว่าเนื้อแท้เนื้อแท้ของมันก็คือร่างกายกับการเคลื่อนไหว นะนี่คือเนื้อแท้ของมันฮะแล้วนี่คือสิ่งที่ผมหยิบมาใช้ผมไม่ได้หยิบเสื้อผ้ามาใช้ผมไม่ได้หยิบดนตรีมาใช้ผมไม่ได้หยิบบทพากย์เจรจามาใช้ผมไม่ได้หยิบเรื่องมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาแค่ การใช้ร่างกายที่เป็นการใช้ร่างกายแบบแบบเคลื่อนที่แบบที่เราเรียกมันว่าลำไทยอะฮะ เอามาใช้เท่านั้นเอง
อืม
ฮะพูดง่ายๆคือผมเอาพริกแกงมาใช้อะฮะ
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะแต่ผมไม่ทำอย่างอื่นนะฮะคือแค่พริกแกงเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นแกงเขียวหวานไม่ได้นะฮะนี่คือวิธีการอืม
อืม อืมเชื่อว่าหลายคนไม่เข้าใจ
เอ่อผมเองก็ไม่เข้าใจตอนแรกๆเหมือนกันนะ <laughs> ว่าผมทำอะไรอยู่อย่าว่าหลายๆคน
มันมันมันมาจากไหนอะคะตั้งแต่ตั้งแต่จุดแรกเลยที่มันออกมาเป็นแบบนี้ได้อะค่ะอาจารย์
เออมันมาจากไหนใช่ไหมครับมันมาจากการที่เอ๊ะทำยังไงผมจะมีชีวิตรอดได้ ด้วยด้วยการอยู่กับอยู่กับอยู่กับสิ่งที่ผมจบมาคือผมจบนาฏศิลป์ไทย ผมจะอยู่กับสิ่งนี้ได้ยังไง แล้วก็มีชีวิตยืนยาวต่อไปโดยที่ ไม่ต้องเอาโขนมาใช้นี่คือคำถามที่เป็นคำถามใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นคำถามต่อไปว่าเอ๊ะอะไรคือหัวใจของมันกันแน่อะไรคืออะไรคือ dance ที่อยู่ในโขนอ๋อมันก็คือแค่มือที่ทำอย่างนี้กับการเคลื่อนไหวที่เป็นแบบนี้อย่างอย่างผมทำให้ดูอย่างนี้ฮะถ้าผมม้วนมือแบบนี้ฮะ เปิ้ลอาจจะเรียกมันว่าโขนไหม
อันนี้อะคะ
ใช่
ไม่
ถูกฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่โขนฮะเพราะอันนี้มันเป็นแค่การเคลื่อนไหวเฉยๆครับ ก็เอาอันนี้มาใช้ครับ อืม
สิบห้าปีใช่ไหมคะ
เออสิบห้าปีใช่ครับ
จากการต่อสู้กับมัน
ใช่ครับอ่าในการทำความเข้าใจแล้วก็แล้วก็หยิบสิ่งนี้ออกมาใช้
ค่ะอาจารย์มี
อืม
company เป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับอ่า
ค่ะอาจารย์เล่าถึง company ของอาจารย์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เอ่อคือ company เนี่ยตั้งขึ้นมาหลังจากที่ผมทำงานได้ประมาณสิบปีนะฮะพอทำงานมาได้ประมาณสิบปีแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อ เด็กที่จบทางด้านนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่มีที่ทำงานนะฮะ จะหนึ่งก็เป็นข้าราชการนะฮะก็คือเป็นครูสอน
ค่ะ ครู
ทีนี้คนที่เป็นครูสอนได้มันอัตราส่วนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของคนที่จบมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันไม่มีอาชีพที่เป็นอาชีพหลักก็จะต้องไปแฝงตัวอยู่ตามห้องอาหาร โรงแรม งานอีเวนต์ต่างๆการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็มองว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะทำให้คนเหล่านี้ ที่รักที่จะอยู่กับศิลปะต่อไปรักที่จะรำไทยต่อไปมีพื้นที่ที่ทำงานแบบแบบทั้งวันแบบ full time เหมือนทำงานออฟฟิศผมจึงตั้ง company ขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาสมัครแล้วก็จะได้ประกอบอาชีพนี้จริงๆ
ทำได้
ทำได้ครับทำได้ทำได้แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ อยู่กันอย่างมีความสุขดีทำได้ฮะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความโชคดีในการตัดสินใจที่ทำวันนั้นนะฮะเพราะว่ามันมีเราคนเดียว อืมมันมันจึงเกิดมันจึงไม่เกิดคู่แข่งใดๆเลยอะไรเงี้ยฮะอืม
อืม
กลัวเหมือนกันว่าพอต่อไปอีกสักห้าปีสิบปีมันจะมีสักสิบ company อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมีสิบ company ก็ดีนะอาจารย์มันจะได้แบบพัฒนา
ใช่
วงการของบ้านเราเพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่า company เมืองไทยที่เป็น company company จริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีให้เห็นเลยเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่คุยกับอาจารย์ที่บอกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ไม่มีฮะ ใช่ครับ อืม พื้นที่ที่ใช้แสดงคนดู
พื้นที่
การสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐหรือว่าอย่างเช่นไฟ แสงเสียงที่จะต้องเช่าเข้ามาอะไรเงี้ยมันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างมันยาก
ค่ะ
อืม
อาจารย์ใช้นาฏศิลป์ไทยเป็นเป็นแก่นในการสร้างสรรค์งานของตัวของของอาจารย์เองเนี่ยแล้วความหมายของคำว่านาฏศิลป์ไทยในแบบของอาจารย์คืออะไรอะคะ
ครับ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
วงกลม
ทำไมเป็นเลขาคณิตหมดเลยอะคะ
ใช่ฮะคือความหมายของผมในนาฏศิลป์ไทยคือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะฮะ การส่งผ่านพลังงานจากจุดศูนย์กลางออกไปข้างนอกแล้วดึงพลังงานกลับเข้ามาจุดศูนย์กลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกอย่างทำงานสัมพันธ์กันนะฮะด้วยวิธีการและหลักการแบบทฤษฎีสัมพันธภาพนี่คือนาฏศิลป์ไทยของผม
จากที่ทำ company มาสิบห้า
ครับ
ปี
อืม
โชว์ของอาจารย์ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ
อืม ประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะเอ่อสาสามารถที่จะไปไปหาดูในในใน
ที่สุดใน ในความรู้สึกของอาจารย์คือ
YouTube หรืออะไรได้นะฮะเอ่อผมจะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งพิเชษกลั่นชื่นและ myself นะฮะสองคือ black and white คือขาวดำสามคือนิชินสกี้สยามสี่คือตามไก่ห้าคือพระคเนศเสงานะหกคือ I am a demon นะฮะแล้วมีอีกฮะ
อ๋อ
คือหาได้หมดเลยฮะใน YouTube ในที่ต่างๆนะฮะงานที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคือพิเชษกลั่นชื่นและ myself นะฮะงานชิ้นนี้นะฮะ ทัวร์มาแล้วทั้งหมดเก้าปีรอบโลก วันนี้ก็ยังทัวร์อยู่
อืมเป็นงานชิ้นแรกของอาจารย์เลยไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นงานชิ้นที่ประมาณ สามสี่ ทำร่วมกันกับคนฝรั่งเศสเออจริงๆคนไทยก็ได้ดูงานผมเกือบทุกชิ้นแต่น้อยมากครับคือเราเราเล่นที่เมืองไทยครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในการเอางานกลับมาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้เงินในการในการที่จะทำให้ production มันประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่มีหน่วยงานของรัฐมาสนับสนุนไม่มีบริษัทเอกชนมาสนับสนุนมันเหมือนกับเราต้องเอาเงินทั้งหมดที่เราหาได้แล้วก็บัตรที่เราขายฮะเป็นเป็นเป็นค่าจ้างหรือค่าเช่าของทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันลำบากมากคนไทยดูงานผมเนี่ยผมคิดว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยฮะหรือแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอืม
อาจารย์เคยบอกว่าบัตรที่ขายไปตังค์ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้พอหรอก
อืม ไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มเลยฮะมันไม่คุ้มเลยอย่างเช่นผมเออเราพูดง่ายๆเราเราเช่าเราเช่าโรงละครอย่างเงี้ยโรงละครแห่งชาตินะฮะ โรงใหญ่วันละแสนนะฮะ
<laughs> บัตรเท่าไหร่นะคะ
บัตรก็ขายได้เต็มที่ก็แบบห้าร้อย เจ็ดร้อยมันไม่คุ้มฮะโรงละครแห่งชาติโรงเล็กก็อยู่ที่เอ่อสองหมื่นห้า สี่หมื่น สองหมื่นห้าหรือสี่หมื่นต่อวันแล้วก็ถ้าเปิดแอร์ก็คิดเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับอืม
ค่ะ แล้วเอาตรงไหนมาให้เราอยู่ได้อะคะ
ตรงไหนมาให้เราอยู่ได้ใช่ไหมครับจริงๆแล้ว company เนี่ย เอ่ออยู่ได้เพราะว่าเราเรามีการแสดงที่เมืองนอกตลอดเวลา เพราะว่าที่เมืองนอกครับ เอ่อเขามีพื้นที่ทางศิลปะอยู่เขามีเทศกาลการแสดงศิลปะอยู่เราก็ไปเล่นที่เมืองนอกอะไรเงี้ย
สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่ตอนนี้เนี่ย คนไทยชอบน้อยกว่าฝรั่งไหมคะ หรือว่าคนไทยเขามีอคติอะไรกับสิ่งที่อาจารย์ทำหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ ผมคือวันนี้นะฮะ คนไทยอะฮะ ทุกคนที่มาดูงานผมนะฮะ ผมผมรับประกันได้ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบครับ แต่ที่ไม่ชอบเพราะว่าไม่ได้มาดู
อ่า
เข้าใจไหมฮะ คือพอไม่มาดูแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
ค่ะ
ก็ได้แต่ดูภาพ พอดูภาพก็แบบทำอะไรกันไม่เห็น เข้าใจไหมฮะ แต่พอมาดูจริงๆอะครับ ทุกคนชอบหมดเลยฮะ แล้วแฟนที่มาดู company ผมเนี่ยนะฮะ แหมผมไม่อยากจะบอกว่า ห้าสิบ up นะครับ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูหนูสมัครค่ะ หนูยังไม่ถึงค่ะ
เออแต่แบบเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ซึ่งผมเองก็ก็แปลกใจแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ชอบนะฮะ จริงๆคนคนชอบงานที่ผมสร้างเยอะนะฮะ แต่ว่าเวลารู้ข่าวอะฮะมักจะแบบเล่นเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
อืมอืมคนไทยชอบนะ ผมคิดว่าคนไทยชอบนะครับ อืมอืม
ค่ะ แล้วมุมมองที่เป็น negative กับงานของเรา
อ่า
มันมาจากอาจจะโอเคที่อาจารย์บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้มาดู
อืม
เขาคอมเมนต์ในแบบต่างๆ
อืม
เคยเจอคอมเมนต์แรงๆไหมคะ
คอมเมนต์แรงๆใช่ไหมครับ เอ่อก็แรงๆสุดก็แค่บอกว่าให้ย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่นซะ
แล้วโอ้โอเค มันไม่มีอะไรแรงกว่านี้แล้วมั้งคะ
<laughs> เออให้ย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่นซะอะไรเงี้ยแบบด่ากันใน
ค่ะ
Facebook อะไรเงี้ยในแบบ
ค่ะ
เออบอกว่าย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่นซะแล้วก็เป็นแบบเป็นแบบเอออย่างเงี้ยมันแบบทำลายวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ในความคิดของอาจารย์คือคนที่ทำลายวัฒนธรรมกับคนที่อนุรักษ์
อืม
ความหมายมันคืออะไร แล้วอาจารย์กำลังทำอันไหนอยู่คะ
เออคนที่ทำลายวัฒนธรรมคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยฮะแล้วด่าคนอื่นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือคนที่อนุรักษ์ครับแม้กระทั่งทำผิดก็อนุรักษ์นะครับแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วว่าคนอื่นนั่นนะคือคนที่ทำลายวัฒนธรรมฮะทำลายอย่างรุนแรงเลยนะครับอืมผมคิดง่ายๆแค่นี้เลยครับอืมอืม
อืม เอิ่มอาจารย์ล่าสุดนี่อาจารย์ได้รับรางวัลศิลปาธรไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ครับ
เพิ่งได้รับ Rockefeller ไป
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้โดยสภา
วัฒนธรรมแห่งเอเชียใช่ครับ
วัฒนธรรมแห่งเอเชีย นั่นแปลว่าฝรั่งยอมรับเรา
เออใช่ครับใช่ครับเออเออก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะสรุปคือเขาเขาเห็นสิ่งที่ผมทำอะฮะว่าคือคือในสายตาของคนข้างนอกเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนอนุรักษ์นะฮะคือการอนุรักษ์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือทำให้สิ่งสิ่งนั้นนะฮะยังคงอยู่แล้วใช้ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้านี่คือนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองกันว่าการอนุรักษ์คือทำให้มันใช้ได้จริงจับต้องได้จริงแล้วก็พัฒนาไปสู่สิ่งอื่นๆได้เพื่อให้คนอื่นหันกลับมามองหรือหยิบใช้องค์ความรู้ที่ซ่อนอยู่ในนั้นไปในมิติอื่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้รับรางวัล
จากที่จากที่อ่านมาคือเงินรางวัลมันประมาณห้าหมื่น
ครับ ครับ
ห้าหมื่น
ยู เอสดอลลาร์
ยู เอสดอลลาร์
ก็ล้านห้า
เงิน จำนวนนี้เอาไปทำอะไรคะ
ไปทำโรงละครนะ
ที่
ที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ครับ
กรุงเทพจะมีโรงละครเพิ่มอีกหนึ่งโรงละครนะคะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะ เอ่อผมไม่เคยเอาเงิน ที่ได้จากการแสดงฮะไปใช้เรื่องส่วนตัวเลย ผมเอาไปทำโรงละครหมดเลยฮะทำโรงละคร เอ่อทำ production จ่ายเงินเดือนนักแสดงผมผมทำแบบนี้หมดฮะ อืมคือเงินไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่สำคัญกับชีวิตนะ
อ๋อโรงละครอันนี้ที่อาจารย์จะทำนี่เป็นโรงละครโรงละครแบบไหนคะหรือว่า
อืม แบบไหนใช่ไหมจริงๆผมมีโรงละครอยู่แล้ว <laughs> อยู่ที่ฝั่งธนชื่อว่าโรงละครช้าง
ค่ะ
เรามีโรงละครขนาด สี่สิบ ที่นั่งอยู่แล้วหนึ่งโรงตอนนี้นะเรามีสตูดิโอซ้อมเรามีพื้นที่ที่กำลังจะทำโรงละครอีกอันหนึ่งตอนนี้มันเป็นมันเป็นเหมือนโรงละครที่อยู่แบบ outdoor space ฮะเรากำลังจะสร้างตัวอาคารเพื่อครอบมัน อ่าและเงินก้อนนี้จะเป็นเงินที่ที่ถูกสร้างเป็นโรงละครนี้เพื่อให้คนในประเทศนี้ได้ดูงานศิลปะเพิ่มมากขึ้น อืม
Demand กับ Supply
อ่า
คนดูกับนักแสดง เท่ากันไหมคะ
เออ
มัน
คือถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเรากำลังคิดเรื่องธุรกิจอยู่ ถูกไหมฮะ
ทำโรงละครก็ต้องคิดนิดนึงนะคะ
ไม่ฮะไม่ฮะไม่ฮะเออมันผมไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจฮะผมคิดเรื่องพื้นที่ของศิลปะเออคือความสำคัญมันไม่ใช่ คือความสำคัญมันไม่ใช่เรื่องปริมาณคนนะความสำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้นแล้วสร้างความสำเร็จให้กับประเทศชาติอะฮะ มันสำคัญกว่า เห็นไหมฮะว่าคนคนหนึ่งมันทำอะไรได้เยอะ คือผมคนหนึ่งผมสามารถที่จะสร้าง production ได้ตั้งหลาย production ทำให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนในโลกใบนี้ได้ได้รู้เรื่องโขนทำให้เกิดได้รางวัลขึ้นเป็นความภาคภูมิใจของประเทศชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดพิเชษขึ้นอีกสักคนหนึ่งเนี่ยหรืออีกสักสองคนเนี่ยผมคิดว่ามัน work มากนะกับเงินที่จ่ายไปในการทำโรงละคร
วิธีที่จะทำให้นาฏศิลป์ไทยเนี่ยกลับเข้ามาสู่สังคมไทยอาจารย์คิดว่ามันมีวิธียังไงบ้างคะ
อ่า อ่า ไม่มีครับ
แต่ตอนนี้มันไปไกลไกลห่างจากเรา
ใช่ครับมันไม่ไม่มีไม่มีมันไม่มีวิธีการที่มันจะให้มันกลับมาอยู่ในสังคมฮะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเพราะว่าคือนาฏศิลป์ไทยมันคืออย่างนี้ครับเอ่อ
รุ่นใหม่ๆออกไปทุกที
ที่บ้านมีเทปคาสเซ็ตไหมฮะ
มีค่ะ
ยังใช้อยู่ไหมฮะ
ไม่ใช้ค่ะ
นั่นไงฮะแล้วเราจะไปเอาเทปคาสเซ็ตมาทำไม
อืม
เข้าใจไหมฮะคือเวลามันจบลงแล้วครับ ยอมรับกติกานี้ไหมฮะของของของโลกใบนี้ว่าเวลามันจบลงแล้วเพราะฉะนั้นโขนมันสร้างขึ้นมาเพื่อวันนั้นนะฮะ
อืม
สามร้อยปีเจ็ดร้อยปีที่แล้วเพื่อสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาของมันได้จบลงแล้วมันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่ เป็นเหมือนกับความภาคภูมิใจของชนชาติเท่านั้นฮะมีมันไว้เพื่อความภาคภูมิใจมันเหมือนกับที่เราต้องมีรูปพ่อแม่เราหรือกระดูกพ่อแม่เราเอาไว้ที่หิ้งเพื่อบูชานั่นนะครับ แล้วถามว่าเราจะไปเอาพ่อแม่เรากลับมามีชีวิตได้อีกไหมมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
อืม
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ใจร้ายมากนะฮะแต่เป็นคำตอบที่ ต้อง เชื่อฟังเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆเอากลับมาไม่ได้ครับ
ต้อง move on
เป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะให้คนที่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือที่ดูอะไรก็ได้ฮะอยากไปไหนก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้ภายในสามวินาทีห้าวินาทีเจ็ดวินาทีต้องมานั่งอยู่อย่างเงี้ยฮะครึ่งชั่วโมงเพื่อดูคนคนหนึ่งทำมือแบบนี้ฮะโดยที่ไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไรไม่มีใครอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับกติกานี้
ค่ะ
แต่คำถามนี้น่าสนใจว่าจะทำให้มันอยู่ได้ยังไง
อืม
อยู่ในสังคมกับอยู่ในใจของคนทั้งประเทศนี้จะเอาอะไร
อืมอันที่สองค่ะ
ถูกต้องทำให้มันอยู่ในใจและความรู้สึกของคนในประเทศนี้ให้ได้ฮะนี่สำคัญกว่าไม่ใช่ทำให้มันอยู่ในสังคมด้วยกันเอามันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้แต่ทำให้มันอยู่ในใจและความรู้สึกของคนให้ได้อันนี้ฮะอยู่ยาวและอยู่จริง
มีวิธีการไหมคะ
ผมไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ผมเลยฮะหน้าที่ผมคือทำให้คนหกคนที่อยู่กับผมมีข้าวกินในวันพรุ่งนี้ฮะอันนี้คือหน้าที่ผมแต่ว่าจะทำให้ขนอยู่ไม่ใช่หน้าที่ผมฮะเพราะว่าผมไม่ใช่หน่วยงานของรัฐที่มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเพื่อเอาไปสนับสนุน
อืม <laughs> ถูกต้องทั้งหมดค่ะ
เออ ถูกต้องไหมฮะอ่าแต่ดูเหมือนพูดแบบโอ้โหมันร้ายว่ะเออแต่พูดจริงนะ
ค่ะ แต่หนูหนูถามนิดนึงสิคะอาจารย์สมมติว่าถ้ามันมาในรูปแบบเนี้ยสมมติทุกคนที่เรียนโขนนะตอนนี้สมมติทุกคนเลยคิดเหมือนอาจารย์หมดเลยไอ้ที่มันเคยมีอยู่เนี่ยแน่นอนมันจะต้องเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปไปในหลายๆแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบอาจารย์พิเชษฐ์อาจจะเป็นแบบอื่นออกไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยพอพอมันออกห่างเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ยไอ้อันเก่าเนี่ยมันก็จะค่อยๆเลือนไหมคะแล้วมันจะไม่เกิดอาจารย์พิเชษฐ์อย่างนี้อีกหรือเปล่า
อืม ครับ อ่า อืม อืมอืม อืม อ่า คือคืออย่างนี้ฮะวันนี้ยังมีบ้านทรงไทยอยู่ไหมฮะ
มี
แล้วมีบ้านบ้าๆบอๆเต็มเลยที่เมืองไทยถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่หายไปไหนหรอก
อืม
มันอยู่เหมือนเดิมฮะมันไม่มีวันหายไปไหนฮะคือของที่มันเคยอยู่มันก็เคยอยู่อยู่อย่างนั้นแหละฮะแล้วถ้าใครที่กลัวว่ามันจะหายไปแสดงว่าคุณรู้ไม่จริง
อืม
คุณยังแบบว่าหัวมงกุฎท้ายมังกรถ้าคุณรู้จริงมันไม่เคยหายไปไหนฮะบ้านเรือนไทยมันไม่เคยหายไปไหนมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมคนที่มีความรู้ว่าบ้านหลังนี้จะสร้างยังไงยังมีอยู่ฮะโขนละครก็เหมือนกันฮะเรายังสอนแบบจารีตประเพณีอยู่ในในในโรงเรียนในมหาลัยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในระบบของมันแต่พอจบแล้วฮะมันก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนเพื่อมาการใช้จริงเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกไงว่าคุณต้องคิดให้เป็นนะคุณต้องทำความเข้าใจบริบทนี้ภายใต้กลไกของสังคมและความเป็นจริงให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนเหมือนแบบว่าเฮ้ยเรียกร้องในสิ่งที่ไม่เข้าใจว่าคุณเรียกร้องอะไรกันอยู่
ค่ะ ค่ะหนูว่าปัญหาคือคือสิ่งที่อาจารย์เคยได้พูดไปเมื่อกี้ที่เรา
อืม มา
คิว แอนด์ เอ กันไปก็คือปัญหาคือคนคนไม่คิด
คุณไม่คิดนะ
ต่อจากนั้น
อืม
คือคนที่เป็นเป็นนักรำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะทำแค่นั้น
อืม ใช่ครับ
แล้วจบอยู่แค่นั้นปัญหาที่ตามมาก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่มีที่ให้ไปแต่มันไม่มีคนที่จะ
อ่า อืม
คิดออกมาว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นไปได้ไกลกว่านั้น
ใช่ ใช่ครับคือคือคือผมยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะฮะคือเห็นไหมฮะว่าใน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 วงการศิลปะการเต้นนะฮะในวันที่เรามีนูริเยฟขึ้นมาแล้วในมีบัลเล่ต์คลาสสิกมีขึ้นมาแล้วมี
ค่ะ
modern dance เห็นไหมฮะมี contemporary มีเทคนิคของของเอ่อเมอร์ชคันนิงแฮมมีมีพีนาบาวช์มีเอ่อมาร์ธาแกรมอะไรต่างๆถามว่าทำไมพวกเราอะฮะหรือคนทั้งโลกนี้ต้องบินไปเพื่อไปเรียน
มาตรการ อืม
ถ้ามันยังคงมีบัลเล่ต์คลาสสิกอยู่จะมีคนบินไปเรียนไหมฮะเพราะบัลเล่ต์คลาสสิกมันเรียนที่ไหนก็ได้ฮะ นี่คือความสำเร็จนะฮะนี่คือการทำให้ศิลปะมันยืดยาวต่อไปและอยู่ได้จริงแล้วถามว่าพอมันมีพีนาบาวช์เกิดขึ้นพอมันมีเอ่อเอ่อเมอร์ชคันนิงแฮมเกิดขึ้นมีมาร์ธาแกรมเกิดขึ้นบัลเล่ต์มันหายไปจากโลกนี้เหรอ
ไม่
ไม่หายมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมตายห่าตรรกะง่ายๆแค่นี้คิดไม่เป็นได้ไงวะเนี่ย ผมงงชิบหายเลยเรื่องนี้จริงๆครับผมงงมากกับเรื่องนี้
อืม อืม สุดท้ายค่ะศิลปะวัฒนธรรมไทยควรจะรักษาไว้ ให้ไปในทิศทางไหนคะ
ให้ไปในทิศทางของความรู้ฮะและความจริง มากกว่าไปในทิศทางของการค้า แล้วก็ การครอบงำทางความคิดหรือความเชื่อแบบไม่มีเหตุผล ผมตอบแบบนี้
ในช่วงหน้าเราจะได้รับชมบางส่วนของการแสดงชุดตามไก่ ความพิเศษอยู่ตรงที่นักเต้นจะสร้างการเคลื่อนไหวโต้ตอบกับเพลงเดี่ยวระนาดผ่านพื้นที่และท่าทางที่ไม่สามารถคาดคะเนได้ และในช่วงท้ายหลังจากจบการแสดง เราจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการถามคำถามจากผู้ชม และการตอบคำถามโดยอาจารย์พิเชษฐ์มาติดตามกันนะคะว่าจะเกิดความ happening อะไรขึ้นบ้าง
จวนโพลเพล เอ่ย พรายพราวไก่เหินหาว หายเนตร ภูเบศดู เท้าทา แลดู สองพระพี่เลี้ยง สอง
คือคือไก่เนี่ยนะครับในโชว์เนี้มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไก่นะฮะ มันเป็น มันเป็น question นะฮะ มันเป็น question ของงานชิ้นนี้ นะฮะ คืองานชิ้นนี้มันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลว่า ผมจะปลดปล่อย ขบวนการทางความคิดและจิตวิญญาณของนักเต้นของผม ให้เป็นอิสระได้อย่างไรโดยปราศจากความเชื่อ ว่าความงามมีเพียงสิ่งเดียว ซับซ้อนไหมฮะ นะฮะ คืออย่างนี้ครับ คือทุกคนที่เห็นเนี่ยฮะมันเป็นคนที่เติบโตมาจากนาฏศิลป์ไทย ทุกคนมีมีความเชื่อฮะว่าความงามมีเพียงอย่างเดียวนะฮะคุณจะต้องสมบูรณ์แบบคุณจะต้อง perfect คุณจะต้องมือเนี่ยจะต้องงอได้ชนอันนี้นะฮะถ้างอไม่ชนอันนี้ได้คุณไม่สมบูรณ์นะฮะคุณจะต้องก้นงอขนาดนี้คุณจะต้องมีรูปร่างขนาดนี้ถ้าคุณไม่เป็นแบบนี้เนี่ยคุณไม่สามารถอยู่ในในวงจรของนาฏศิลป์ไทยได้คุณไม่สามารถมีชีวิตในอาชีพนี้ได้ ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะกับการที่จะประกอบอาชีพในวันนี้นะฮะถ้าผมหน้าตาแบบนี้ฮะสี่เหลี่ยมน่าเกลียดน่าเกลียดขนาดนี้ ผมก็มีชีวิตที่เป็นพระรามไม่ได้ และผมจะอยู่ต่อไปยังไงในเมื่อผมเรียนจบมาทางด้านนี้นี่คือคำถามที่เป็นคำถามใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานชิ้นนี้มันคือการตามหานะฮะตามหาความงามอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วไก่ตัวนี้ฮะมันคือความงามไก่งามเพราะขนนะคนงามเพราะแต่ง นะฮะสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นในงาน ผมกำลังพูดถึงเรื่อง องค์ความรู้นะฮะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปทรง องค์ความรู้ที่มันซ่อนอยู่ในนั้นนะฮะหรือว่าหรือว่าใช้คำว่าเทคนิคนะฮะเทคนิคอะไรที่มันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่เป็นลักษณะแบบนี้ไปสู่อีกหนึ่งท่าและไปสู่อีกหนึ่งท่าได้ฮะอะไรทำให้มันเคลื่อนที่ไปสู่อีกอันหนึ่งได้ไม่ใช่ท่าแต่ละท่าเป็นยังไงฮะเพราะว่าในขณะที่เราทำท่าแบบนี้ฮะหนึ่งท่าฮะมันไม่เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมันจะมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้เพื่อให้การเคลื่อนไหวนี้นำพาไปสู่อีกอันหนึ่ง อันนั้นนะฮะคือหัวใจที่เราดึงเอาออกมาใช้ในนี้ เข้าใจไหมฮะเราไม่เอาเปลือกฮะเราเอาแต่แก่น ผมบอกว่างานชิ้นนี้นะครับมันถูกสร้างด้วยขบวนการแบบแบบเล่นฟุตบอลฮะ วิธีการของมันแบบเล่นฟุตบอลฮะก็คือว่ามันมีวิธีการในการกำหนดนะฮะกำหนดสูตรกำหนดโค้ดกำหนดตัวกำหนดวิธีการกำหนดรูปแบบ แต่ว่าเราไม่รู้ฮะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหมือนเวลาเราดูฟุตบอลอะฮะคือมันมันเตะเราไม่รู้ฮะแต่ทุกคนรู้ว่าจะเตะยังไงฮะ แต่ว่าเมื่อเจอกับทีมนี้มันก็เล่นกับทีมนี้ได้เจอกับทีมนี้มันก็เล่นกับทีมนี้ได้นะฮะเมื่อไหร่ที่ฟุตบอลมันวิ่งไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ กองกลางมันจะต้องวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยฮะกองหน้ามันจะต้องวิ่งไปก่อนมันโยนอันนี้ลูกอันนี้เนี่ยฮะนี่คือวิธีการนะฮะอีกอันหนึ่งที่มันน่าสนใจของงานชิ้นนี้ก็คือว่าคำถามของผมก็คือว่าอะไรคือ performance และอะไรไม่ใช่ performance เส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้มันอยู่ตรงไหน
นี่คือเรื่องราวของอาจารย์พิเชษฐ์และพิเชษฐ์กลั่นชื่น Dance Company ที่ได้ทำให้เกิดขึ้นจริงแล้ว พบกับรายการ Happening Maker ได้ใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ